ตามประสาแม่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามี item แบบว่าแปลกๆมาไม่รู้แปลกหรือเปล่าที่ตีเทนนิสจำลองสามารถเล่นคนเดียวได้ด้วยก็เราไปเห็นมาวันนั้นเราไปที่ DECATHLON มานะคะแล้วเราก็ไปลองเล่นมาก็ดูแบบสนุกดีเนาะก็เลยจัดมานี่มีส่วนร่วมหน่อยมันก็จะเป็นแบบว่าถังใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเอ้ยอันนี้มันกลับด้านหรอนี่มันต้องอย่างนี้แล้วก็ใส่น้ำใช่ป่ะแล้วมันก็จะเป็นถังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบตัวฐานเนี่ยเป็นถังก็จะมีไม้เทนนิสให้นี่มีสองอันแล้วก็มีเสามีเสาเอาเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะอ้าวแล้วมันไม่มีลูกให้เหรอเขาไม่มีลูกให้เหรอมีไหมหนูไปเอากรรไกรให้หมาหน่อยได้ปะได้ปะไปเอากรรไกรให้หน่อยนะไม่ได้โอ้ยนี่นี่มันก็จะเป็นเสาแกะยังไงอะป๊าดึงเลยเหรอ
อืมไม่ค่อยดึงหรอก
นี่มันจะมีอยู่สองแบบนะแบบหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบของเด็กใช่ป่ะมันก็จะเป็นเหมือนลูกยางแต่อันเนี้ยมันเป็นลูกเทนนิสนี่อือหือโอ้อือหืออือหือเอาไม่ออกอืมแล้วก็จะมีนี่เป็นเสากับลูกเทนนิสให้แต่ว่าเราซื้อลูกยางนี่มาเปลี่ยนด้วยก็คือสามารถเล่นได้สองอันแต่ว่าถ้าเด็กอะก็อาจจะเหมาะอันนี้เพราะว่ามันเหมือนมันเด้งได้เนาะเนี่ยเป็นลูกยางแต่อันเนี้ยก็จะเป็นลูกเทนนิสเหมือนลูกเทนนิสทั่วๆไปเลยแล้วก็วิธีการยังไงอะอืมอันไหนอันแรกนะคุณมาช่วยหน่อยสิอันนี้ปะอันนี้น่าจะอันแรกแล้วก็หมุนเนี่ยตามล็อกเลยเห็นไหมจะมีว่าอันนี้ปลดล็อกอันนี้ล็อกใช่ไหมก็หมุนตึ๊บแล้วก็น่าจะอย่างนี้มั้งมั่วเลยนะเนี่ยยังไงอะอ๋อนี่นี่นี่อ๋อหมุนอย่างนี้อ้าวไม่ <laughs> ไม่ใช่นี่หว่ายังไง วะ อ๋อ มันจะมีรูตรงนี้ นี่นี่นี่ ใส่ลงไป เอานี้ขึ้นมาหน่อยนึง หืม อันนี้ขึ้นมาหน่อย
ถอดก่อน
อ๋อ ต้องถอดก่อน
จะใส่
ทำไมคุณไม่หมุนหมุดมันมาตรงนี้ก่อนนะ
อ่าลืมใส่เข้าไป
หมุนหมุดมัน ไม่ไม่เอาหมุดมาไว้รูเนี้ย
ไม่เป็นไรนิดนึง
มันจะได้ตรงไปเลยทีเดียว
จับไม่ถนัดอะ ไม่เป็นไรประหยัดง่าย
นี่ลงก๊อกแหละ เขาเรียกลงก๊อกป่าวะ <laughs> ลงก๊อกลงแก๊ก ก็ถือว่าประกอบง่าย เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูด้วยนะคะ ว่ามันเล่นยังไงจริงๆเราก็เล่นไม่เป็นหรอก
เหนื่อยละ
เพราะว่าเราไปลองอยู่ก็นานนะ แต่ว่ามันก็สนุกดีอะ เพราะมันเล่นคนเดียวได้
น่าจะแค่ อาทิตย์อะ
อาทิตย์หนึ่งก็เบื่อ
อาทิตย์
อ่า อันนี้ เราจะเปลี่ยนไหม
อืมแต่เปลี่ยนเดี๋ยว
เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็น เขาจะเปลี่ยนเป็นลูกยางนะ บางทีแบบลูกมาเล่นมันจะได้แบบว่า อุ้ยแต่เขาว่าอันนี้มันก็นิ่มอยู่นะ มันไม่ใช่
ไม่ได้บอกแล้ว
ไม่ได้เหรอ
มันเจ็บเนี่ยลองกระแทกมันเจ็บ
อ๋อ เขากลัวลูกแบบโดนหัวเจ็บหัว อ่ะลองเปลี่ยนดิว่ามันเป็น แต่เขาว่าอันนี้มันต้องขันน็อตออกไหม
ไม่มันผูกเชือกอยู่
แค่ผูกเชือกเองเหรอ
ใช่
อ๋อ นี่ตรงนี้นะ มันหมุนได้รอบทิศทาง วิธีการที่จะเปลี่ยนหัวนะคะ หัวลูกเทนนิสหรือว่าหัวยางก็ ผูกเอา ได้ใช้ประโยชน์จากการเรียนลูกเสือหรือไม่ หรือคิดว่าไม่ <laughs> ผูกมั่วๆ อันนี้ก็คือล้อเล่น แล้วก็กินสปาเกตตี้ไปด้วย ไม้นะคะ ก็จะมีแบบว่าน้ำหนักเบา แล้วก็ด้ามจับเป็นแบบเหมือนยางๆอ่ะ แต่ว่าก็ดูแข็งแรงนะ เป็นพลาสติกแบบ แข็งแรงเนี่ย แข็งแรงอยู่ หนาพอสมควร แต่เด็กๆถือได้ ชอบตรงที่มันมีอันเนี้ย มีอันนี้ให้ด้วย เวลาจับก็จับอย่างนี้ นี่ อ่ะลองลองลอง
ครับ
เอาเอาไปไกลๆหน่อย อันนี้ต้องบอกว่าต้องมีอาณาบริเวณพอสมควรนะคะเพราะว่า
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
มีอาณาบริเวณพอสมควร เพราะอาจจะโดนฟาด เว้ย อาจโดนฟาดหน้าได้นะคะ นี่ <laughs> วืด
แคร์แคร์
เว้ย มันต้องใส่น้ำหน่อย อันนี้คือ ตอนที่เรายังไม่ใส่น้ำแล้วมันก็ยังกระยองกระแยงอยู่ เหมือนตีง่ายกว่าเทนนิสไหม
เอา
เพราะว่ามันเด้งกว่าเนาะ ตอนไปลองเล่นอันเทนนิสอะคือมันยากมากเลยอะตีแทบไม่โดนเลยอะ
อันนี้มันจะ soft กว่าไงพูดเทนนิสเร็ว
<laughs> ไปเอาเอ้ย ไปเอาน้ำมาใส่หน่อยอ้าวพัน อ่ะลองเอ้ย คือแบบถ้าตีเป็นแล้วน่าจะมันนะ เพราะตีคนเดียวอะ
มาตีคู่กัน
เล่นคนเดียวได้เล่นคู่ได้ แต่นี่ก็กลัวโดนฟาดหน้าอยู่เหมือนกัน <laughs> เหมือนโกรธใครมา อันนี้จริงๆก็ตีไม่เป็นหรอกนะ เคยเล่นเทนนิสตั้งแต่แบบสมัยเด็กมากๆเลยอะ ตอนนี้ก็คือลืมไปหมดแล้ว โอเคปะ กายบริหาร เอ้ยเหวี่ยงแรงมากเลยอะ ห้ามมีคนอยู่ใกล้นะคะ อาจน็อกได้
ไม่แต่ว่ามันยืนอยู่รัศมีมันก็ไม่โดน คนยืนก็ต้อง
ไม่ก็คือคนเดินผ่านไง ก็ไม่ได้ป่ะอย่างลูกเนี้ยเดินผ่านนะน็อกแน่นอน <laughs> ฟาดมา
ไม่อันนี้มันมากกว่าสี่ขวบได้อยู่บอกว่ากระแทกไม่เจ็บ
ก็ลูกเราสามขวบไง ลูกเรายังไม่สี่ขวบ
มากกว่าสามขวบไง
อ่ะ ลองให้เวลาเล่นดูซิ วันนั้นคือเขาไปยืนเล่นแบบนานมากเลยนะ
นะทำไมพันได้
นานแบบนานมากๆ หรือว่ามันไม่ได้ป่ะ เหมือนแรงเหวี่ยงมันไม่ได้ป่ะ ถ้าลูกเนี้ย
แต่ก็โอเค ทำไม
จริงๆรุ่นสำหรับบอลยางนะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง จะแบบว่าเหมือนบางกว่านี้เนาะ บางๆเบาๆกว่านี้ แต่อันนี้มันสำหรับเทนนิส แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าคนแบบจะเลือกอันไหน
ตี เอ้ย ทำไมมันพัน
เออ ทำไมอันนี้มันพันนะ อันนั้นไม่พัน
มาดูสิ อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โดนแล้ว โดนแล้วหนึ่ง
เอ๊ะมันไม่หมุนตามฮะ
เขาว่าน้ำหนักมันไม่ได้อะ น้ำหนักบอลอะ
แล้วก็ถามพนักงานบอกว่า
เฮ้ย เอา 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 นี่จะเทรนให้เป็น
เฮ้ย
นักแบดนักเทนนิสนะ
มันไม่หมุนไปอู้
เฮ้ย
มีหัวเราะหัวเราะ อ่ะ
ในช่วงเวลาที่เราออกไปเล่นที่ไหนไม่ค่อยได้ก็ซื้อมาเล่นที่บ้านเนี่ยแหละ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวจะลองหัดตีทุกวัน ถ้าตีเก่งแล้วจะมาถ่ายให้ดู หมายถึงเวอะนะ <laughs> จะให้เล่นทุกวัน เฮ้ย อย่างน้อยก็ตีโดนหน่อยนึงแล้ววะ <laughs> โอ้ย โดนหัวตัวเอง บอกราคาหน่อยครับ
พันสองร้อยเก้าสิบบาท
บอกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท ลูกเท่าไหร่ ลูกสแปร์
ดูเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท จริงๆ เอ้ย เทนนิสกับลูกยางอันเดียวกันปะ เท่ากันปะ
ไม่แน่ใจ
อ้าว เว้ย ใครที่สนใจก็ลองไป จับจ่ายซื้อหากันได้นะคะ ที่ DECATHLON ทุกสาขาละมั้ง เขาจะมีให้ลองเล่นอยู่ ลองไปเล่นก่อนก็ได้ แต่ว่าระวังนิดนึงว่าลูกมันจะมาโดนหัวตัวเอง
โอเค
เดี๋ยวเราจะต้องไปใส่น้ำสักนิดเนาะ ให้มันถ่วงหน่อย ไม่งั้นถ้าตีแรงๆก็มีขยื่นเหมือนกัน แต่ก็พอเล่นได้แหละ ถ้าเราไม่ได้ใส่น้ำอ่ะ แต่พื้นมันลื่นอ่ะเนี่ย พื้นมันลื่นหน่อยนึง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเทนนิส
โอเค จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ มาแบบสั้นๆ เพราะว่าเคยไปลองเล่นแล้ว แล้วก็โอเคอ่ะ แบบสนุกดี อืม ออกกำลังกายด้วย อืม แล้วแบบว่ามันมีอะไหล่ขายนะ อย่างแบบบอลก็มีขายแยกถ้าสมมติอันนี้พัง
เขาบอกว่ารับประกันปีสองปีนะ
รับประกันด้วยเหรอ
ก็คือถ้าเสียก็ไปเปลี่ยนใหม่ได้เลยเขาบอกไง
เหรอ
ภายในปีสองปี
แต่ต้องเก็บใบเสร็จไว้ไหม หรือว่ามันมีขายเฉพาะของเขา
เออ
เออ ก็คือแบบมันมีอะไหล่อย่างไม้อย่างเงี้ย เราสามารถแบบซื้อเพิ่มได้นะ ก็คือแบบโอเค ระวังนะลูก อย่างเด็กๆเล่นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวไม้พัง เพราะว่า ซื้อเปลี่ยนได้ โอ้โห โอ้โห ระวังนะ โอ้โห ระวังเหวี่ยง ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่แบบว่า เออ จริงๆอะเราอะเคยมีอันคล้ายๆอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นปิงปอง อันนั้นก็สนุกนะ ถ้าแบบเล่นเป็นนะ มันก็สนุกดี เป็นแบบว่าเสายืดขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วก็มีลูกปิงปอง แล้วเราก็ตีไปตีมาอะไรเงี้ย ก็โอเคอยู่ เฮ้ย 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 เอาแล้ว เฮ้ย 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 ว้าว เฮ้ย เอาแล้วนี่ เออ เฮ้ย จ้า เอาไหม เฮ้ย เออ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  ว้าว เฉียดหัว ว้ายว้าย อ้าว อ้าว เฮ้ย เออเออ เดี๋ยว เฮ้ยเออ